สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเมาส์ Fantech รุ่น X9 นะครับ เป็นเมาส์ gaming นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ ฟังก์ชันของเมาส์ตัวนี้นะครับ ก็จะมี DPI นะครับ 800 ถึง 4,800 นะครับ มีถึง 8 4 ระดับนะครับ ก็ไว้สำหรับ gaming gear ทุกคนนะครับ แล้วก็อัตราคลิกของเมาส์ตัวนี้ครับ ก็จะอยู่ที่ 10 ล้านครั้งนะครับ แล้วก็ตัวน้ำหนักของเมาส์นะครับ Fantech X9 นะครับ ก็จะมีแค่ 30 กรัมเท่านั้นนะครับ ก็คือสะดวกนะครับ ต่อการเล่นเกมนะครับ หรือว่าทำงานนะครับ มันจะน้ำหนักเนี่ยครับ ก็จะไม่หนักเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะครับ สมดุลนะครับ แล้วก็เมาส์ตัวนี้นะครับ ก็จะมีระบบของมาโครนะครับ ไว้สำหรับเปลี่ยนปุ่มได้นะครับ ก็จะเปลี่ยนปุ่มซ้ายไปไว้ปุ่มขวาก็ได้นะครับ เปลี่ยนปุ่ม DPI เปิดปิด DPI นะครับ เป็นปุ่มอื่นก็ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ทุกปุ่มของตัวเมาส์เลยนะครับ แล้วก็สำหรับตัวเมาส์นะครับ จะมีไฟ RGB นะครับ อยู่รอบตัวนะครับ 8 สีนะครับ มีทั้งหมด 4 ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันแรกก็จะเป็นเมาส์นะ เป็นสีตามที่เราเลือกนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่ 2 ก็คือจะเป็นไฟวิ่งนะครับ ไฟสีวิ่ง ฟังก์ชันที่ 3 ก็จะเป็นฟังก์ชันไฟที่เราเลือกนะครับ เป็นเฉพาะสีนะครับ อย่างเราเลือกสีแดงสีชมพูก็คือจะเปลี่ยนแค่สองสีนี้นะครับ ฟังก์ชันที่ 4 ก็จะเป็นฟังก์ชันไฟทั้งหมดนะครับ จะค่อยๆวนลูปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าแล้วแต่ที่เราตั้งนะครับสำหรับ <coughs> ดีไซน์ของเมาส์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นดีไซน์สำหรับคนมือซ้ายและมือขวานะครับ ก็เพราะว่าเมาส์ตัวนี้ครับ สามารถเปลี่ยนปุ่มได้ทุกปุ่มนะครับ ก็สำหรับคนมือซ้ายก็ย้ายปุ่มคลิกซ้ายนะครับ มาไว้ตรงนี้ได้นะครับทำให้สะดวกนะครับ ต่อการเล่นนะครับ <coughs> แล้วก็ปุ่มนะครับจะมีถึง 7 ปุ่มนะครับ ก็จะเป็นปุ่มคลิกซ้าย คลิกขวานะครับ ลูกกลิ้งนะครับ ไว้สำหรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ลดปรับขึ้น DPI ปรับลด DPI นะครับ ปุ่มมาโครนะครับ 2 ปุ่มนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของตัวนี้ครับ ก็จะเป็นสายถักนะครับ แข็งแรงนะครับ แล้วก็สำหรับหัวเสียบของตัวนี้ครับเป็น USB Type A นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็น Razer นะครับ ที่มีความเสถียรนะครับ ต่อแผ่นรองเมาส์นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะไม่สามารถใช้กับคนที่ไม่มีแผ่นรองเมาส์ไม่ได้นะครับ ก็คือ เพราะว่ามีแท่นสำหรับไว้สำหรับแค่แผ่นรองเมาส์นะครับ ถ้าเกิดไม่มีแผ่นรองเมาส์เนี่ยครับ จะแบบไม่เสถียรนะครับ ครับขอจบการรีวิวเท่านี้ครับ